ก็วันนี้นะครับอยู่กับลุงชาติมีดีมาอวดนะครับกับเส้นทางการตามหาสุดยอดกาแฟอำเภอเบตงนะครับที่โกปีนะครับอำเภอเบตงนะฮะก็เป็นโกปีวังเก่านะครับวันนี้ลุงชาติก็ลงพื้นที่นะครับในหาการหาสุดยอดกาแฟที่จะไปรวมนะครับกับ ราชาแห่งสมุนไพรของตำบลหน้าถ้ำนั้นก็คือเห็ดหลินจือนะครับของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านชาสมุนไพรตำบลน,น้าถ้ำนะฮะวันนี้เราก็เสาะหานะครับจนเจอแล้วก็ประสบกับความสําเร็จนะครับในอีกขั้นหนึ่งของการรวมระหว่างภูมิปัญญานะครับสู่ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับที่เราพัฒนาต่อนะครับอย่างไม่หยุดยั้งนะครับเพื่อจะมอบสิ่งดีๆนะครับจากใจเราถึงมือคุณ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับ EP นี้นะครับติดตามได้ใหม่นะครับกับรูปโฉมใหม่ของกาแฟดีนะครับกับราชาแห่งสมุนไพรนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ